สวัสดีครับขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่ข่าวเด่นข่าวเด็ดหมอให้ยาผิดลูกชายกินทีเดียว สิบสี่ เม็ดเกือบไม่รอดยังถูกดุซ้ำวันที่ สิบเจ็ด มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ เฟซบุ๊กชื่อสุพัฒน์วงดีโพสต์ภาพลูกชายขณะรักษาตัวอยู่ที่โรงพยาบาลปะคำอำเภอปะคำจังหวัดบุรีรัมย์พร้อมเขียนข้อความว่าหมิงซันกินยานอนหลับไป แปด เม็ดรวมยาลดความดันและอื่นๆอีกรวม สิบสี่ เม็ดคุณยายเป็นคนเฝ้าหลานกินยาหลังอาหารไป สิบสี่ เม็ดยายก็ไม่แน่ใจก็ถามพยาบาลอีกครั้งว่าต้องกินทั้งหมดเลยเหรอหมอก็บอกต้องกินทั้งหมดหมิงซันนอนหลับตั้งแต่สามโมงครึ่งกระทั่งตอนนี้ไม่ตื่นเลยหมอกลับโทษยายที่ไม่ถามหมอกลับว่าเราทำไมไม่ทักท้วงถ้าเห็นยามันเยอะหมอไม่โทษตัวเองเลยเหรอมันเป็นความสับเพร่าของหมอไหมแล้วหมิงซันเป็นโรคไตความดันสูงขึ้นมาทั้งๆที่เมื่อเช้าความดันปกติแล้วแบบนี้ใครผิดเหรอนางสาวสุพัฒน์เล่าต่อว่าก่อนเกิดเหตุตนกลับมาบ้านให้แม่เป็นคนเฝ้าหลานพอกลับไปที่โรงพยาบาลเวลาประมาณบ่ายสองโมงเพราะว่าลูกชายนอนหลับสนิทไม่มีทีท่าว่าจะตื่นจึงถามแม่ซึ่งเป็นยายของเด็กว่าทำไมหลานไม่ตื่นแม่บอกว่าไม่รู้รู้เพียงว่าวันนี้หมอเอายามาให้หลานกินมากกว่าทุกวันคือสิบสี่เม็ดด้วยความแปลกใจจึงเดินไปถามหมอว่าวันนี้ทำไมยาเยอะจังต้องกินหมดเหรอได้รับคำตอบจากพยาบาลว่ากินให้หมดยายจึงเอายาให้หลานกินหลังอาหารเช้าทั้งหมดสิบสี่เม็ดนางสาวสุพัฒน์เล่าด้วยว่าต่อมาเตียงข้างๆเห็นผิดสังเกตจึงคุยปรึกษากันปรากฏว่าเตียงติดกันซึ่งเป็นผู้ป่วยเบาหวานและเลิกเหล้ากระทันหันเกิดอาการคลั่งเพราะไม่ได้รับยาของหมอเมื่อตอนเช้าจึงคาดว่ายาของเตียงข้างๆถูกนำมาให้น้องหมิงซันกินแทนจึงกลับไปถามหมออีกครั้งคราวนี้หมอยอมรับว่าจ่ายยาผิดแต่ยังมาโทษยายของเด็กว่าทำไมไม่แจ้งเท่ากับลูกชายกินยาของตัวเองหกเม็ดแล้วกินยานอนหลับของเตียงข้างกันอีกแปดเม็ดตอนนี้ลูกชายฟื้นแล้วอย่างไรก็ตามการโพสต์ในครั้งนี้ไม่ได้ต้องการจะเอาผิดหมอแต่อยากให้เป็นการแจ้งเตือนและฝากไว้ให้คิดหากจ่ายยาผิดในลักษณะนี้อีกแล้วมีผลข้างเคียงถึงชีวิตจะเกิดความวุ่นวายมากกว่านี้หรือไม่ทางด้านเจ้าหน้าที่ของโรงพยาบาลประคำรวมทั้งหมอและพยาบาลที่ถูกกล่าวถึงทางผู้สื่อข่าวได้ติดต่อเพื่อขอคำชี้แจงในเรื่องนี้แล้วรายละเอียดจะรายงานให้ทราบต่อไปครับท่านผู้ชมนะครับมีความคิดเห็นอย่างไรกับเรื่องนี้ลองแสดงความคิดเห็นกันเข้ามาดูนะครับขอขอบคุณข้อมูลจากมุมข่าวขอบคุณครับ